เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันดีกว่าครับทุกคน นะครับกายแท้ในเซิร์ฟไต้หวันนะครับโอ้โหของรางวัลมากมายอันนี้น่าจะเป็นกายแท้ของ SSR นะครับ ต่อมาอันนี้นะครับก็มีแพ็คกระดูกนะครับโอ้โหมีกระดูกของตัวละคร SSR เยอะมากเลยนะครับ ถัดมานะครับก็อันนี้ครับเป็นกระดูกอกของต้าหลิวกระดูกฟิวชั่นนะครับการันตีอะไรกันยังไงบ้างเนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็คือถ้าเป็นกายแท้ของ SSR เนี่ยการันตีอยู่ที่ 40 แต่ถ้าเป็นกายแท้ต้าหลิวนะครับการันตีอยู่ที่ 80 แต่ถ้าเป็นแพ็คกระดูกของ SSR ที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูนะครับการันตีที่ 180 แต่ถ้าเป็นกระดูกฟิวชั่นอกของต้าหลิวนะครับการันตีอยู่ที่ 340 นะครับมาดูกันนะครับ 20 ได้ไส้กรอกแล้วก็ได้เงินเหรียญทองนะครับแล้วก็ตั๋ว 5 ตั๋วเนาะ อันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ ไส้กรอกแล้วก็เหรียญทองแล้วก็ตั๋ว 5 ตัวนะครับ 40 ส่วน 60 ได้กระดูกแขน 1 ดาวนะ ส่วน 85 ได้อาวุธลับ SSR กับ หัวใจชมพูนะครับ 120 ก็ได้อาวุธลับ SSR นะครับแล้วก็หัวใจทองนะครับผม มาดู 160 กันดีกว่าครับ 160 ได้ กระดูกอกนะครับ 1 ดาวแล้วก็ ของอีกชิ้นหนึ่งอ่านไม่ออก มาดูที่ 220 นะครับผม นะ โอ้ 220 ได้อาวุธลับ SSR 1 อันนะ